พอแล้วพี่น้อง พ่อพันธุ์ควาย ที่มีขวัญสิบสองขวัญ ถึงลักษณะหมูเฮงควายไทย ตามที่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เล่าให้ผมฟัง ผมไปนำหามาจนพ้อครับผมนี่ ผมตั้งชื่อให้ผมว่า เพิ่มครับผมเพิ่ม เท้าเพิ่ม ขวัญนาครับผมขวัญนาเนาะ ขวัญนามีหนึ่ง สอง เบิ่งขวัญก่อนเนาะครับเนาะ สอง ขวัญทัดดอกไม้ครับผม ขวัญหู หนึ่ง ชัดเจนเนาะครับเนาะสอง ขวัญเงิน หนึ่ง สอง ฟังทั้งนี้ก็มีครับครบเด้อครับเด้อชัดเจนครับผม เบิ่งก้นเพิ่นบัดที่นี่ ยุคก้นก็มีครับผม ยุคก้นนะครับเด้อ ก้น สัตว์บ่ครับนี่ก้น นี่ ปล่อยเถิกเนาะครับเนาะ ครับ นอนลง เดี๋ยว ปีนทองขึ้นก็นะ ปีนทองขึ้นก่อนเร็ว ปีนทองขึ้นเบิ้งขวัญทองก็นะ นี่ อยู่หำครับพี่น้อง อยู่หำได้นี่ ฟังนี่ก็มีหนึ่ง อ้อมหำเลย อ้อมโค้ยเลย สอง ชัดเจนนะครับเนาะ สองอยู่นี่ก็สอง ใต้ขาหนา สองข้างนะพี่น้องเนาะ ขวัญ ขวัญ แบบเบิ่งกันนะ อีตะแรกขึ้นนี่ครับ ขวัญชัดเจนเลย นี่ สองฟังนะพี่น้อง ครับ ทกขากันนะเพิ่ม อัตลักษณ์ ผู้ใดมีไว้ครอบครองสิเป็นอภิมหาเศรษฐีพี่น้อง ตาแต้มครับพี่น้อง โค้งเขา โค้งเขาใหญ่ ตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องกล้องขาว ขาขาวครับพี่น้อง ได้มาจากตลาดนัด ควายน้อยครับควายน้อยฟันน้ำนมบ้านนี่อยู่ ควายประมาณปีนี่แหละครับผม สูงร้อยสามสิบ สูงร้อยสามสิบครับ ผมซื้อมาจอยๆตอนนี้ผมมาอัดหญ้าให้เพิ่นกิน ผมสิพยายามหา ที่ถืออัตลักษณ์ ลักษณะ เพิ่มลุกกันนะเพิ่ม ลุกขึ้นกันนะเร็วๆลุกขึ้นก่อน ยืนไว้กันนะเร็วๆตัวนี้ก็มีคือกันครับผมนี่ ตัวน้อยนี่ผมผสมน้ำเชื่อ ลูกเอ็ดพี่ดาวว่าสั่นผลว่า ตัวแม่ครับ ขวนหาบเงินหาบคำ หาบเงินหาบทองครบ ขวนหูครับสองขางเลยทั้งหน้าพ้นกันเลย ตาแต้มแก้มจ้ำข้อกล้องน่องขาขาวครับตัวนี้ กำลังได้สองสามเดือนครับผม เรียบมุ่นดีครับตัวนี้ ควายพัฒนา ลูกบ้านๆครับ แม่สูงร้อยสามสิบ แต่ว่าพัฒนามาแล้ว ให้ลูกงามครับทรงลูกงามตัวนี้ ตัวแม่ ตัวนี้ผมไปซื้อมาผมเห็น ยางเลาะเบิงมันถือลักษณะผมก็เลยจับมาเลย หางยาวครับพี่น้อง หางยาว หางว่า พกหางใหญ่ครับ เบิ้งมือผมใหญ่ๆนี่ ซ้ำมือผมเลยครับ หกหาง จอยอยู่ครับ อีกจักปีหนึ่งจักถาเบิ้งนะครับเด้อตอนต่อไป
พร้อมเลนส์โนลอยอย่างดีนะครับ
ฝาก
วันนี้พบกันในราคาประหยัดสุดคุ้มเลยนะครับ
แค่นี้ก็ได้ครับเด้อ
เริ่มต้นเพียงชุดละสามร้อยบาท